As everyone knows that Chulalongkorn University is one of the most famous top quality university in Thailand. We have like three programs for endodontics postgraduate. The three years program is designed to prepare the students for practicing endodontics. They are exposed to many facets of modern clinical endodontics on utilization of microscope. We have like more than eighteen microscopes for all the students to share, including the students also faced to emergency, traumatic injuries, complex cases, and microsurgery. All students should conduct and prepare on independent research projects too. The three years program has a study clinical more than four. 50% of time spending in the clinic. postgraduate students works and equipped with microscope to practice modern endodontics. higher skilled staff in this program and under their supervision students develop advanced non-surgical and surgical endodontic skills with variations of techniques and technologies, including operation microscope, admission process, you can look at the website of faculty of dentistry. a master degree program in dentistry was developed to emphasize for students who interest is in both clinical practice and research. and the program, has facilities that provide clinical training with advanced equipment such as microscopes and rotary instruments, digital X-rays, and we also have research activities. We have uh, full-time faculty members who has interest in research many areas uh, such as uh, white pulp therapy and regenerative endodontics, and uh, also microbiology. And we also have collaboration with other units, research units inside school and also outside the school, such as in Faculty of Science and Medicine, Veterinary Schools, as well. If you are interested in application, please visit our website, <laughs> <laughs> the Kong University website, and the application date will be around January to March each year. ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเอ็นโดนติ s ค่ะตอนนี้เรามีอาจารย์มารออยู่พูดคุยกับเราแล้วค่ะก็ัยินดีต้อนรับนะคะอาจารย์ทันตแพทย์ศิรวุฒิฮีรันอับครับสวัสดีค่ะบสวัสดีคระอาจารย์เดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์สกีขายของนิดนึงนะคะอ่ะโอเคเลยค่ะไม่ไม่ใช่มาแนะนำวิธีการใช้บัตรเครดิตใช่ไหมครับไม่ใช่ครับวันนี้ไม่ใช่ฮะก็ขอเชิญครับอาจารย์ ครับก่อนอื่นนะครับก็ฝากเพจนะครับของสาขาวิชานะครับซึ่งจะมีทั้งข้อมูลการศึกษาต่อแล้วก็ความรู้ดีๆนะครับ Endodontic s จุฬาลงกรณย University นะครับวันนี้จะมาขายของสั้นๆครับว่าทําไมต้องเรียน Endo ที่จุ l านะครับอันนี้ก็จะเป็นพ p i โพสต์ที่อยู่ในเพจของเราเลยนะครับเพราะว่าโรงเรียนของเราเนี่ยเปิดสอน p ป o s t h e ของ Endo เนี่ยมายาวนานเกือบ30ปีนะครับเป็นโรงเรียนแรกที่เปิดสอน Endodontic เลยนะครับแล้วก็เป็น จุดเริ่มต้นของหลักสูตรวุฒิบัตรด้วยนะครับในรูปก็จะเป็นสิเก่าของเรามากมายที่มารวมกันนะครับแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญครับหรือผู้ที่ได้บอร์ดไทยบอร์ดของอินโดนีเซียเนี่ยฮะกว่าครึ่งหนึ่งของประเทศนะครับถูกผลิตจากจุฬาลงกรณ์ทั้งหมดนะครับแล้วก็การเรียนการสอนของเราเนี่ยมีการเรียนการสอนนอกจากภายในประเทศแล้วเนี่ยก็มีการอบรมร่วมกับวิทยากรนานาชาติอยู่เรื่อยๆทุกปีนะครับ แล้วก็การเรียนของสองของเราเนี่ยก็มีใช้ d e n t a l Operating Microscope ซึ่งตอนนี้คณะเนี่ยมีมากกว่า30ตัวนะฮะทำให้น้องๆที่มาเรียนเนี่ยจะมีไมโครสโคปใช้ทุกคนไม่ต้องแย่งกันนะครับแล้วก็มีความหลากหลายของชนิดกล้องให้ได้ลองหลายๆแบบด้วยนะครับแล้วก็คณาจารย์ของเราเนี่ยมีอาจารย์ประจำอยู่ตอนนี้9ท่านนะครับแต่ก็มีอาจารย์พิเศษที่มาร่วมสอนในระดับโฟล์กเก็เนี่ยรวมแล้วกว่า20ท่านนะครับจะทําให้น้องๆเนี่ยได้เรียนรู้ทั้งเทคนิคแล้วก็แนวคิดที่หลากหลายจากอาจารย์หลายๆท่านในสาขาาวิชนะครับ แล้วก็ของเราเนี่ยเป็นแหล่งรวมกรณีศึกษาทุกรูปแบบเลยว่าน้องๆอ,อยากทําเคสยากแบบไหนก็มีทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะแยกกี่ทางแยกนะครับโค้งกับรถอย่างนี้นะครับหรือแม้แต่เป็นฟันที่ต้องหน้าตาแปลกๆต้องทำ non social กับ social ร่วมกันเนี่ยเราก็ทําทุกรูปแบบนะครับหรือเป็นฟันที่คอมพลีเคทมากๆม,ม,มีเครื่องมือหัก6 7 8ดดชิ้นนะฮะในฟันซี่เดียวก็รื้อได้นะครับหรือแม้แต่ฟันที่มีลักษณะแปลกๆเป็นฟันแฝดเจนเนชันอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะครับแล้วก็ นอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีเทคโนโลยีอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อ CBCT ที่เป็นของเดน t ท l นะครับที่ใช้ร่วมประกอบวางแผนการรักษาของเรานะครับแล้วก็การทำไมโครเซอร์เจอรี่ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่ง procedur ์หนึ่งที่ช่วยเก็บปันไว้ได้นะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยนิสิตของเรารวมถึงอาจารย์หลายๆท่านนะครับก็ได้เป็นเอ่อชนะการประกวดกรณีศึกษาฮะทั้งระดับประเทศของสมาคมอปนดนติกไทยแล้วก็ทั้งระดับตอร์เนชั่นแนลในระดับเอเชียนี้ด้วยเช่นกันนะครับก็ ฝากอันนี้ไว้เท่านี้นะครับแต่ว่าที่จะขอสรุปสั้นๆนิดนึงก็คือในเรื่องของหลักสูตรนะครับว่าจริงๆเนี่ยเรามีสองหลักสูตรที่เมื่อกี้ได้ดูวิดีโอไปนะครับก็จะพบว่าความแตกต่างนะฮะมันจะอยู่แค่ว่า ของหลักสูตรปอรโทนะครับจะลงคลินิกน้อยกว่าน้องๆจะได้เรียนประมาณสัก4ี่คาบต่อสัปดาห์เนาะแล้วก็มีแค่4ี่ซี s มิสเตอร์คือ2ปีจบนะครับแล้วก็มีการทำทยานนิพนธ์ซึ่งสุดท้าย requirement การจบเนี่ยต้องมีการเผยแพร่นะครับแต่ถ้าเกิด higher g กร d u a t e ของเราเนี่ยก็จะเป็นเรียน3ปีจะมี8เทอมนะครับ ซึ่งจะได้ลงคลินิกเนี่ยประมาณเทอมละ6กคาบก็จะได้ฝึกมากกว่าเยอะเลยนะครับแต่ก็มีการทำวิจัยเหมือนกันแต่แค่ r q u u r r m m n t t สุดท้ายเนี่ยได้แค่ Final Manuscript ไม่จำเป็นต้องเผยแพทยก็จบได้ครับผมโอ้ยขายเก่งมากจ้ะคือขายจนเวลาหมดแล้วเบิร์ดการพูดคุยโอเคยังไงดีก็ของหลักสูตรนี้นะคะก็ยังเปิด รับอยู่นะคะตั้งแต่4มกราคมค่ะถึง18กุมภาพันธ์นี้สนใจเข้ามาได้อาจารย์ขายหนักขนาดนี้ต้องมาแล้วแหละค่ะขอบคุณสำหรับข้อมูลดีๆมากเนาะสุดยอดจริงๆนะคะขอบคุณมากค่ะอาจารย์เจ้าสวัสดีครับ